เสนอตอน เจ็ดตำนานเมืองเรื่องผีญี่ปุ่นสุดสยอง หนึ่ง ตำนานผี ฮานาโกะซังในห้องน้ำ ฮานาโกะนั้นเป็นเรื่องผี ที่อาจมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไป ในแต่ละโรงเรียนด้วย น่าจะเพื่ออัปเดตให้มีความน่ากลัวเข้ากับที่ตรงนั้นนั่นเอง ส่วนความเป็นมาของฮานาโกะนั้น เชื่อกันว่าเธอเป็นเด็กที่เสียชีวิตในช่วงสงครามโลก ขณะที่มีเครื่องบินมาทิ้งระเบิด เธอได้หนีเข้าไปหลบในห้องน้ำ ผลก็คือ เปลวเพลิงจากระเบิดคลอกตายทั้งเป็น นั่นจึงทำให้ดวงวิญญาณของเธอ ต้องคอยเร่ร่อนไปมาในห้องน้ำ สอง ฮิโตบาชิระ ตำนานเสาหลักเมืองของญี่ปุ่น ฮิโตบาชิระ เป็นชื่อเรียกของ พิธีบูชายัญที่ใช้มนุษย์ทั้งเป็น ฝังไว้ใต้หรือใกล้อาคารใหญ่ ตามเขื่อน สะพาน และปราสาทในยุคก่อน เพื่อเป็นคำอธิษฐานต่อเทพเจ้า ให้การก่อสร้างสำเร็จลุล่วง และไม่ให้อาคารโดนทำลาย จากธรรมชาติหรือการโจมตีของศัตรู ตำนานเสามนุษย์ที่ขึ้นชื่อที่สุด ก็คือที่ปราสาทมารุโอกะ จังหวัดฟุกุอิ หนึ่งในปราสาทไม้ที่เก่าแก่ และสวยงามที่สุดของญี่ปุ่น แต่ก่อนการก่อสร้างนั้นลำบากมาก ไม่ว่าจะพยายามสร้างกี่ครั้ง เสาหินก็จะถล่มลงมาเสมอ แม่ไม้นามว่าโอชิซึ จึงถูกนำตัวมาเป็นเครื่องสังเวย โดยมีข้อแลกเปลี่ยนคือ ให้ลูกชายของโอชิซึ เข้ามาเป็นซามูไรรับใช้ในปราสาท เธอถูกฝังทั้งเป็นใต้เสาหลัก และหลังจากนั้น การก่อสร้างปราสาทก็เป็นไปอย่างราบรื่น สาม ตำนานโอคิคุซัง ผีนับจาน ปราสาทฮิเมจิ หนึ่งในปราสาทที่สวยงาม และโด่งดังที่สุดของญี่ปุ่น ปราสาทฮิเมจิเอง ก็มีเรื่องเล่าอยู่เช่นกัน ถึงเรื่องราวการปรากฏตัว ของวิญญาณผีสาวข้างบ่อน้ำ แล้วออกเสียงนับจานอย่างช้าๆ กระทั่งนับถึงใบที่เก้า เธอจะเริ่มร้องไห้ ส่งเสียงโหยหวนชวนขนหัวลุก เรื่องผีนับจาน ผมได้ทำคลิปไปแล้ว รับชมคลิปเต็ม ได้ที่ช่อง BABY นี้ นะครับ สี่ เทเคเทเค ตำนานผีครึ่งท่อน เทเคเทเค เป็นการจำลองเสียงคลืดคลืด คล้ายมีสิ่งของถูกลากไปมา เพียงแต่สิ่งของที่ว่านั้นคือ ร่างกายครึ่งบน ของมนุษย์นั่นเอง เทเคเทเคนั้น เกิดจากหญิงสาวคนหนึ่ง ที่ถูกทำร้ายและข่มขืน เธอตัดสินใจกระโดดฆ่าตัวตายลง บนทางรถไฟ ร่างของเธอถูกรถไฟทับจนขาดครึ่งท่อน แต่ด้วยความหนาวเย็นของอากาศในตอนนั้น ทำให้เธอไม่ตายในทันที และต้องทรมานอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะขาดใจตาย กลายเป็นวิญญาณอาฆาต ที่จะฆ่าทุกคนที่โชคร้ายไปเจอเธอเข้า โดยจะตัดร่างของเหยื่อเป็นสองท่อน และเอาร่างท่อนล่างไป ห้า โอคิคุตุ๊กตาผีผม ใครชอบตุ๊กตาเด็กผู้หญิงน่ารัก ผมยาวสลวยคงจะชอบโอคิคุแน่ๆ ตุ๊กตาตัวนี้อยู่ที่วัดมันเนน หมู่บ้านคุริสาวะ จังหวัดฮอกไกโด แต่เดิมนั้นเจ้าของตุ๊กตาชื่อว่า โอคิคุ เธอรักตุ๊กตาตัวนี้มาก หลังจากเธอล้มป่วย และเสียชีวิตลงในปีไทโชที่แปด ด้วยวัยสามขวบเท่านั้น พ่อแม่ของเธอ นำตุ๊กตาตัวนี้ ไปไว้กับป้ายวิญญาณ เพื่อเป็นเพื่อนเล่น แต่สิ่งที่ประหลาดคือ ตุ๊กตากลับมีผมยาวออกมาเรื่อยๆ ซึ่งปัจจุบัน ก็ยังไม่มีการพิสูจน์อะไรต่อด้วยว่า ยาวขึ้นมาได้เพราะอะไร หก ตำนานผีสาวปากฉีก คุชิซาเกะโอนนะ ผีสาวปากฉีกเอง ก็เป็นอีกตำนานยอดฮิตของญี่ปุ่น ช่วงที่เรื่องนี้ดังๆนี่ ถึงกับทำให้เด็กๆ ไม่กล้าออกจากบ้านคนเดียวกันไปพักใหญ่ๆเลย เรื่องเล่าของผีตนนี้ค่อนข้างสับสน และมีหลากหลายรูปแบบมาก แต่จะขอยกเอาอันที่คนรู้จักกันมากที่สุดมาเล่ากัน หญิงสาวคนหนึ่ง ที่ว่ากันว่าสวยมากๆ ถูกสามีของตนเอง ใช้ดาบตัดปากไปจนถึงไปหู เพราะคิดว่าเธอนั้นเป็นชู้กับชายอื่น คำพูดสุดท้ายที่เธอได้ยินคือ คำพูดของสามีเธอที่ว่า ตอนนี้ใครจะคิดว่าเธอสวยบ้างล่ะ ด้วยความแค้น เธอจึงไม่สามารถไปเกิดใหม่ได้ และกลายเป็นวิญญาณอาฆาตในที่สุด เธอจะปรากฏกาย โดยสวมผ้าปิดปากไว้ ใครเดินผ่านมาจะเข้าไปทัก แล้วถามว่า ฉันสวยไหม ถ้าตอบกลับไปว่าสวย แล้วสาวปากฉีกจะถอดผ้าปิดปากออก แล้วถามอีกครั้งว่า แล้วแบบนี้ละ ถ้าเหยื่อตกใจแล้วพยายามวิ่งหนี สาวปากฉีกจะวิ่งไล่ และตัดให้ปากฉีกเหมือนเธอ หากตอบว่าไม่สวย เธอก็จะวิ่งไล่ และเล่นงาน แต่หากตอบว่า ก็ดูปกติดี ก็สวยดี สาวปากฉีกจะพอใจ แล้วจากไปแต่โดยดี